ที่จะเข้าถึงเขาอะได้เท่ากับคุณ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยควีนถือเหรียญเนี่ย เนี่ยนั่งคอยรับความรู้สึกเขาบางครั้งก็ดีกับคุณบางครั้งไม่พอใจก็ใส่คุณ และบางครั้งก็ทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนอยู่ในโลกของเขา แต่ทีนี้มันจะกลายเป็นช่วงที่กลับกันละ คุณก็แค่ไม่เข้าไปในโลกของเขา แต่เขาจะขาดคุณไม่ได้ เพราะเขาต้องการให้คุณอะ อยู่กับเขา ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นคนที่อ่อนแอเหมือนกันนะ ต่อให้ว่าจะดูเชิดใส่หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีที่มาที่ไปของเหตุและผล ก่อนที่เขาจะเป็นแบบนี้เขาก็เคยเจอกับ ความ เสียใจขั้นหนักมาแล้ว เขาก็แค่จำเป็นจะต้องระมัดระวังตัว แต่ทีนี้ มันไม่สมควรไหมที่จะมาทำใส่กับคุณในขณะที่ตัวเขาก็รู้ว่าคุณคือความจริงใจให้กับเขา และคุณก็คือความสุขให้กับเขา เขามาทำอย่างนี้เท่ากับว่าเขากระทำกรรม ผิดคน กับคนที่ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรกับเขาด้วย แต่พยายามที่จะทำดี เพราะมีความรู้สึกอยากดูแล อยากใส่ใจเขา หรือรักเขานั่นแหละ สิ่งสิ่งนี้มันก็เลยส่งผลให้ตัวเขาเนี่ย ได้รับผลของการกระทำนั่นก็คือการคิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ กินไม่ได้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งตรงนี้แหละมันเกิดขึ้นจากผลของการกระทำของเขาทั้งหมด ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงกับเขา ว่าคุณยังจะให้โอกาส